สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม เมื่อนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่สองเดือนสิบเอ็ดปีหกสามทางค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์ ก็สิได้มารีวิวโปรชุดดักนกกวักตอนรับปีใหม่กันครับผมนี่ฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปครับผมของวันที่สอง คลิปแรกอะได้ลงไปในรอบเช้า ตอนนี้ก็คลิปที่สองสิมาลงให้ได้ชมกันอีกชุดครับผมเพื่อ ความชัดเจนนี่ฮะ อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มชมรายละเอียดสินค้าเลยครับผมนี่ฮะเป็น ชุดดักนกกวักที่ทางค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์ได้นำมาจัดโปรลดสินค้าต้อนรับปีใหม่ให้กันครับผม อ่ะอันดับแรกเดี๋ยวมาฟังนี่ฮะ ราคาเลยครับผมราคาชุดดักนกกวักครับผมนี่ฮะ ชุดดักนกกวักหนึ่งชุดนี้ หนึ่งพัน บาทครับผม หนึ่งพัน บาท ตัวนี้ก็เป็นค่าจัดส่งด่วน นี่ฮะหนึ่งร้อยบาทครับผมค่าจัดส่งด่วนก็เป็นบริการจัดเก็บปลายทาง ค่าจัดส่งด่วน บางท่านก็ที่เข้าใจว่าแพงว่า น้ำหนักคือบ่ถึง กิโลคือเสียหนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนี่ฮะ ค่าจัดส่ง ทางไปรษณีย์เพิ่นก็เก็บเจ็ดสิบบาทครับผมเจ็ดสิบบาท ค่าบริการของเพิ่นเจ็ดสิบบาท นะฮะ แล้วก็ค่าบริการ นี่ฮะเก็บปลายทางทางพนักงานเพิ่นก็มี หักเป็นเปอร์เซ็นต์ครับผมนี่ฮะร้อยละสามบาทครับผม นี่ฮะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทก็เพิ่นก็สิหักสามสิบสามบาทครับผม นี่ฮะรวมค่ากล่องกับประมาณเก้าบาทเบ็ดเสร็จแล้วค่าส่งนี่ นี่ฮะ โดยเบ็ดเสร็จแล้วร้อยกว่าบาทครับผมร้อยสิบกว่าบาทแต่ทางค่ายก็ เก็บ แค่หนึ่งร้อยบาทครับผมนี่ฮะตัวนี้ก็อยาก ให้เข้าใจกับผมสำหรับบางท่านเคยส่งของแต่ส่งแบบ บ่ได้เก็บปลายทางกับบ่ได้เสียค่าบริการมันก็ บ่ถึงครับผมนี่ฮะ ถ้าโอนเลยก็สินี่ฮะ สำหรับท่านที่โอนเลยก็ หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทครับผม หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาท สำหรับท่านที่ใส่บริการเก็บปลายทางก็สิบวกเพิ่มสามสิบบาทครับผมนี่ฮะเป็นค่าจัดส่งหนึ่งร้อยบาทก็อยากให้เข้าใจ ตามนี้ครับผมเพราะว่าบางท่านอาจจะสงสัยในราคาค่าจัดส่งครับผม นี่ฮะเบ็ดเสร็จแล้วหนึ่งชุด หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับผมก็คือ ได้ยังแน่เดี๋ยวทางค่ายเซียนคืนสิรีวิวให้ได้ชมกันที่ละชิ้นครับผม นี่ครับที่อยู่ข้างหน้าท่านนี่เป็นชุดดักนกกวักครับผมเป็นชุดพร้อมต่อพร้อมดัก อ่ะ เดี๋ยวมาเริ่มชมชิ้นแรกกันเลยครับผมชิ้นแรกก็คือ คลื่นแขวนสี่สิบเอ็ดบวงแบบหมุนไดครับผมคลื่นแขวนสี่สิบเอ็ดบวงแบบหมุนได พร้อมด้วยลังเก็บความยาวอยู่ที่สี่เมตรกว่าครับผมเนี่ย รายละเอียดสินค้า นี่ฮะอยู่ข้างหน้าท่านเลยครับผมรายละเอียด เป็นสายหนาพีอีครับผมห่วงทองเหลืองนะครับสายหนาพีอีห่วงทองเหลือง รายละเอียดสินค้าก็ตามภาพที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้าเลยครับผม นี่ฮะ รับประกันให้ครับเนื้องานละเอียดครับผม อ่ะชิ้นแรกก็คือคลื่นแขวนสี่สิบเอ็ดบวงพร้อมลังเก็บสองกระดิ่งสองอันครับผมเนี่ยสองอัน พร้อมด้วย memory ลงไลฟ์เสียงครับผม memory นี่ฮะตัวนี้คือสิ่งที่สามแล้วก็สี่ลำโพงครับผมลำโพง พร้อมด้วยหุ่นย่างนกกวักครับผมหนึ่งตัวเป็นรายละเอียดสินค้า นี่ฮะใหม่ๆครับผมสำหรับท่านที่สนใจนี่ครับ ก็เบิ่งไว้ก็ได้ครับผมมีเวลา สองเดือนครับผมประมาณสองเดือนก่อนถึงปีใหม่เนาะครับผม เพิ่งก็สิปิดก่อนก็มีเวลาตัดสินใจอีกด้นอยู่กับผมสำหรับท่านที่มองหาอยากซื้อไปฝาก นะฮะผู้เฒ่าอยู่บ้านหรือว่าไว้ใช้เองก็ สั่งเข้ามาได้ครับผมทักเข้ามาสอบถามเบิ่งรายละเอียดสินค้า ทางเฟซทางไลน์ หรือว่าที่ เบิ่งทางช่อง YouTube แล้วก็โทรสั่งได้ครับผมนี่ฮะเป็นบริการจัดเก็บปลายทางแบบ ซี โอ ดี ทุกชิ้นครับผม นี่ฮะ นี่ก็เป็น ชุดตัวนี้ก็แพ็คจัดแพ็คแล้วครับผมนี่ฮะ ชุดละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท รอชำระเงินอยู่หน้าบ้านครับผมพนักงานไปรษณีย์เพิ่นก็สิจัดส่งถึงที่ครับผมตัวนี้บ่ต้องห่วง อ่ะเดี๋ยวมีพิเศษอีกชุดครับผมพิเศษอีกชุดก็คือ ชุดดักนกกวักด้วยคลื่นผีเสื้อครับผม นี่ฮะ ชุดดักนกกวักด้วยคลื่นผีเสื้อ ชุดละ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับผม อ่ะเดี๋ยวสิมา นี่ฮะจัดเข้าชุดให้ได้ชมครับผมจัดเข้าชุดให้ได้ชม อ่า เอาครับผม อ่านี่ครับนี่คือ ชุดดักนกกวักด้วยคลื่นผีเสื้อแบบล็อกครับผม สิบห้าลักสามสิบบวง นี่ครับราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทครับผม ค่าจัดส่งฟรีครับผมฟรีจัดส่งตัวนี้ก็คือลูกค้าบ่ได้เสียค่าจัดส่ง ก็รอชำระเงินอยู่หน้าบ้านได้เลยครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาท นี่ฮะ โดยธรรมดาแล้วทั้งขายเซียนคืนก็เปิดขายอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย ตัวนี้ก็ เดี๋ยวมาจัดตอนรับปีใหม่ให้กับผมตัวนี้จอนจัดตอนรับปีใหม่ก็คือ นี่ฮะ ท่านใดที่สนใจค่ะ ทักเข้ามาได้ครับผมทักเข้ามาสอบถามเบิ่งรายละเอียดสินค้าเนื้องาน นะฮะส่วนเอ็นนี่ก็มีเอ็นเบอร์เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเบอร์ร้อยครับผม เบอร์ร้อยยี่สิบก็ สำหรับ เนี่ย นี่ก็ใช้งานได้ นกกวักอีลุ่มไก่ป่ากับผมเพราะว่า ต่อแบบล็อกนี่คือทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ต่อสายหนาแบบล็อกครับผม นี่ครับ ต่อสายหนาแบบล็อกนี่ รายละเอียดสินค้าเนื้องานก็ชัดเจนก็ตามภาพเลยครับผมสำหรับท่านที่มองหาอยู่ก็ ทักเข้ามาได้ครับ นี่ฮะ เป็น ชุดดักนกกวักครับผมโป้ที่ทั้งค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ได้นำมา จัดต้อนรับปีใหม่ให้พี่ให้น้องกันส่วนรายละเอียดอื่นๆก็มีอีกหลายอย่างครับผมเดี๋ยวทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ก็สิลงให้ชมกันเร็วๆนี้แหละครับผม นี่ฮะก็ส่งกันไปทีละชิ้นทีละอย่างครับ ก็เป็น รายละเอียดใหม่ๆก็ฝาก พี่ๆน้องๆนานาทุกท่านบอกต่อๆนะครับผมนี่ฮะหรือว่าท่านที่กำลังเข้าชม ก็กดติดตามไว้เลยครับผมทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ มีรายละเอียดสินค้าใหม่ๆก็สิได้ลงให้ชมกันเรื่อยๆครับผมตามวันที่นี่ฮะ สำหรับท่านที่ เขาชมคลิปค่ายเซียนขืนแล้วก็ตามชมกันตามวันที่เลยครับผมเพราะว่าทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์เน้นการเปิดขายสินค้าตามวันที่ ก็ลงแจ้งให้ได้ทราบกันเรื่อยๆครับผมก็ขอฝากรายละเอียดสั้นๆเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ